คุณรู้หรือไม่ว่าคนไทยป่วยเป็นโรคหัวใจสูงถึง 432,943 คนต่อปี โดยเฉลี่ยแล้วจะมีคนไทยป่วยเป็นโรคหัวใจนาทีละ 7 คน และยังมีแนวโน้มการเสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นทุกปีอย่างต่อเนื่อง
ผมเป็นคนหนึ่งครับที่มีประสบการณ์เฉียดตายมาแล้ว ด้วยอาการหลอดเลือดหัวใจตีบโดยการใช้ชีวิตแบบประมาทครับ แล้วก็ไม่คิดว่าเราจะเป็น เพราะว่าเราไม่อ้วน แต่อาการไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นจนได้ครับ มีอาการมึนหัว มือเท้าชา หายใจไม่ทั่วท้อง ก็เลยให้ทางบ้านส่งไปโรงพยาบาล หมอวินิจฉัยว่าผมเป็นภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบ คือมีไขมันเนี่ยไปเกาะที่ผนังหลอดเลือดมาก วิธีการรักษามี2อย่างครับ คือ กินยาเพื่อดูอาการไปเรื่อยๆ กับ ผ่าตัด ซึ่งต้องใช้เงินมากทั้ง2วิธีครับ ดีกว่าไหมครับ ถ้าเราไม่ใช้เงินที่เราหามาได้ตลอดชีวิตครับ ด้วยการ ลดความเสี่ยง ด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทานอาหารให้ครบหมวดหมู่ แล้วก็ทานอาหารเสริมเพื่อให้ร่างกายห่างจากภาวะเหล่านี้ครับ ผมโชคดีครับ ที่ได้มาเจอปัญจออยล์ ที่ทำให้ร่างกายผมรู้สึกดีขึ้น หลังทานได้ไม่นานครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชนิดแคปซูลตราปัญจออยล์ 1 กล่องมี 30 แคปซูล ปริมาณสำหรับทาน 1 เดือน ปกติขายกล่องละ 530 บาท โปรโมชั่นเฉพาะที่นี่เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชนิดแคปซูลตราปัญจออยล์ 2 กล่อง แถมทันทีไปอีก 1 กล่องในราคา 990 บาท หรือจะซื้อ 3 กล่อง แถมฟรีอีก 2 กล่องในราคาเพียง 1,590 บาท หรือจะซื้อ 4 กล่อง แถมไปเลยอีก 4 กล่อง เป็น 8 กล่องในราคา 1,990 บาทเท่านั้น ทานกันไปยาวๆเลยครับที่ 020239955 หรือ add ไลน์ที่ @ok9955 และวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับสองอีกครั้งนะครับกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ ที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับเมื่อสักครู่นี้เราได้ฟังพี่เทพได้เล่าเกี่ยวกับโรคร้ายที่เขาได้เจอมาจะได้เจาะลึกกันนะครับ สวัสดีครับพี่เทพครับ
สวัสดีครับทั้งสองครับ
โอ้ฟังเรื่องราวเมื่อสักครู่นี้คร่าวๆแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าพี่เทพเนี่ยมีอาการเหล่านี้ด้วยนะครับ
ก็คือเป็นฮะเพราะเราใช้ชีวิตแบบไม่ดูแลตัวเองที่บอกไป
ฮะ
กลางวันเนี่ยไปทำงานธนาคาร
ครับ
นะฮะตั้งแต่7 โมงเช้าจนถึง5 โมงเย็น
ครับ
เย็นไปนอนก่อนสัก 2-3 ชั่วโมง
ครับ
ไปกลางคืนไปร้องเพลงเป็นผู้จัดการด้วยร้องเพลงด้วย
อืม
หลับไม่ค่อยลงเพราะว่านอนตี
ครับ
4
ครับ
นะครับก็คือประมาณโอ้ตี 4นอนตี 5 6 7 โมงเช้าตื่นไปทำงานธนาคาร
ครับ ไปทำงาน
อย่างนี้ทุกวัน
โอ้โฮ
ทุกวันประมาณเกือบ10 ปีฮะ
โอ้โฮนานมากเลย
เกือบ10 ปี
นะครับอย่างที่พี่เทพเล่าว่าพอทำงานเยอะๆหนักๆแล้วเนี่ย รางวัลที่เราตอบแทนชีวิตนั่นคือเรื่องของการกิน
ใช่
นะครับกินอะไรบ้างตอนนั้นที่แบบรู้สึกแบบอื้อฮือมันอร่อยจังเลย
สเต็ก
ครับ
ไอศครีมโอ้โหกินแล้วมันสดชื่นนะพอกินเยอะๆเขาเอ๊ะมันก็อร่อยอิ่มอ้วนอะไรเงี้ย
ครับ อา ครับ
ก็ผอมบ้างอ้วนบ้างเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาครับ
ๆครับครับ
แล้วก็หลังจากนี้ก็มีงานพิเศษก็มีงาน
ๆครับ
คือมาถ่ายละคร
อืม
ทีนี้ก็คือบางทีไม่ได้นอนเลย
ครับ
พอร้องเพลงเสร็จปั๊บก็ตี 4ขับรถไปที่กองถ่าย
ครับ
2 ชั่วโมงตรงนั้นหลับในรถ
ครับ อา
เช้า 6 โมงถ่ายละครยันเที่ยงยันเย็นมาร้องเพลงต่อ
โอ้โฮวนเวียนอยู่แบบนี้
ครับผมคิดว่าหาเงินเยอะๆแล้วเราจะสบายในอนาคต
ครับ ครับ
สิ่งที่จะทำมาตลอดชีวิตนี่คือเก็บเงินรักษาตัวเอง
ๆ โอ้โฮมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นจริงๆนะพี่เทพนะ
ใช่ครับ
มันมีสัญญาณอะไรเตือนบอกเราก่อนไหมว่าอาการเหล่านี้มันเกิดขึ้นยังไงไหมครับ
คืออาการแบบนี้นะมันจะเป็นช่วงหน้าหนาว
อืม
หน้าหนาวครับพอเริ่มเข้าฤดูหนาวปุ๊บเนี่ยมันจะเตือนจี๊ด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 ข้างซ้ายนะฮะวันละ2
ครับๆๆ
ครั้ง3 ครั้งแล้วก็หายไป พอพ้นหน้าหนาวไปก็จะหายไปสักพักหนึ่ง
ครับ ครับ
พอหน้าหนาวก็จะมาอีก
ครับ
แล้วก็มาประเมินเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนี้
ครับ
ก็มาพอรู้ทีหลังว่ามีอาการหลอดเลือดหัวใจตีบมาเกิดขึ้นเพราะว่าความแข็งตัวของไขมัน
อืมครับ
นะฮะตอนนี้ฮะพออากาศเย็นปั๊บไขมันจะเกาะตัว
ครับ ครับ
ใช่ไหมทำให้เลือดเดินลำบากขึ้นหน่อยอ๋อตรงนี้เองก็เลยรู้สึกว่าน่าจะใช่
อืม แล้วมีโอกาสได้พบคุณหมอไหมครับ
ยังไม่เจอหมอนะ
อ๋อยังไม่เจอหมอ
ไม่เจอหมอเพราะว่า คิดว่า ไม่น่าจะมีประโยชน์
ครับ
คือเคยไปตรวจเลือด หมอบอกว่าอ๋ออาการคอเลสเตอรอลเหรอหมอก็เป็น
ครับ อา
หมอบอกหมอก็เป็น
ครับ
แล้วผมมาถามว่าหมอรักษาตัวไงครับ
ครับ
เขาบอกว่า คุณไม่ต้องไปกินยา
ครับ
ไม่ต้องไปฉีดยาดูอย่างหมอ ออกกำลังกายกินผักผลไม้และปลาเยอะๆก็จะหายไปเอง
อืมครับ ครับ
อ๋อเราก็โอ้ คอเลสเตอรอลเกินมา 40ใช้เวลาประมาณ10
ครับ
ปี
ครับ
ลดมาแค่10เองแล้ว30
อืมครับผม
ปัญหาหลักของการกินของการใช้ชีวิตประมาทเป็นแบบนี้เลยครับ
ครับผมแล้ววัยอย่างผมเนี่ย มีโอกาสเสี่ยงจะเป็นโรคหัวใจหรือว่าโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้ไหมครับ
มีโอกาสอย่างที่ผมบอกไปคือถ้านอนน้อยกินอาหารประเภทไขมันของมันของทอดหมูกระทะ
ครับ อืม อา
อย่างเงี้ยติดมันเงี้ย
ครับ
คือแบบกินมันมาเยอะๆเงี้ยมันก็จะเป็นภาวะที่เราสะสมไขมันเรื่อยๆแต่หลังๆเนี่ยพอเรารู้ว่า มันชักไม่ใช่แล้วล่ะถ้าเรากินอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย
ครับ
แล้วเราหัวใจเราจี๊ดจี๊ดจี๊ดก็เลยพลิกตัวเอง
ครับ ครับ
มาหาอะไรกินที่มันดูแลสุขภาพหน่อย
ครับผม
พวกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแล้วก็ไปสอดสายสายตามอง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 
อืม ครับ
อ๋อจนมาเจอ ปัญจออยล์นี่แหละ
อ๋อผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพตัวนี้นั่นเอง
ถูกต้อง ครับผมพี่ก็เลยลองศึกษาดูว่าปัญจออยล์เนี่ยดีอย่างไรนะครับได้มาเจอว่ามีสารสกัด5ชนิดเนี่ยนะครับก็คือน้ำมันกระเทียมสกัดเย็น โดยสารในกระเทียมที่เรียกว่าอะลิซินเนี่ยมีฤทธิ์สลายไขมันและก็คอเลสเตอรอลที่เกาะตามผนังหลอดเลือด น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นครับสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลช่วยป้องกันโรคหัวใจบำรุงให้สุขภาพหัวใจแข็งแรง น้ำมันถั่วดาวอินคาสกัดเย็นครับมีสารซาโปนิน ที่ช่วยลดการอุดตันของเส้นเลือดช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานโรคแล้วก็ฟื้นฟูพละกำลัง น้ำมันรำข้าวสกัดเย็น โดยพบว่าสามารถลดปริมาณคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีได้อย่างมีนัยสำคัญและก็สามารถเพิ่มจำนวน HDL หรือที่เรียกว่าคอเลสเตอรอลตัวดีครับ น้ำมันเมล็ดแฟกมีโอเมก้า 3 จากเมล็ดแฟก มีประโยชน์ช่วยลดการอักเสบจากอาการภูมิแพ้ ป้องกันหลอดเลือดแข็งตัวและก็ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด
5ประเภทนี่อยู่ในแคปซูลเดียวเลยอ๋อเหรอฮะ
แคปซูลเดียวแคปซูลเดียวครับหลายคนถามว่าทำไมพี่เทพดูอายุมากจัง
มาฮะ
แต่หน้ามันหนุ่มอ่ะ
ครับ
ไปบอกใครบอกผม62
โอ้โหจริงเปล่า
เอ้า
โอ้ยดูไม่ถึงเลยอะ
ไม่มีใครเชื่อบอก 45เชื่อ
ครับ เอออาประมาณนั้นฮะ
แต่ 62 ไม่เชื่อ เพราะว่าปัญจออยล์เนี่ยมันจะมีน้ำมันที่ทำให้หลอดเลือดเนี่ยเดินเลือดคล่องตัว
ครับ
ใช่ไหมเดินเลือดคล่องตัวปั๊บเลือดลมดีสุขภาพดี หน้าตาสดใส
ครับ
แก่ช้า
โหนี่อย่างกับยาวิเศษเลยนะฮะ
ไม่ใช่ยาวิเศษครับมันเป็นอาหารเสริมครับนะ
อืม
เราต้องดูแลตัวเองของเราเป็นหลักก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบหมวดหมู่ สิ่งที่สำคัญคือต้องปรึกษาแพทย์
ครับ
ถ้าแพทย์บอกว่าเป็นไอ้นั่นเป็นนี่เป็นนี่เป็นนั่นแล้วต้องทานยาเราก็ทานยาควบคู่กับอาหารเสริมด้วย
อื
เป็นการเสริมกัน
ม เข้าใจแล้วครับพี่เทพครับโอ้โหพี่เทพครับผลิตภัณฑ์ดีขนาดนี้ถ้าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยสามารถซื้อได้ที่ไหนครับ
ครับ ซื้อได้ที่นี่เลยครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่แคปซูลตราปัญจออยล์1กล่องมี30แคปซูลปริมาณสำหรับทาน1เดือนปกติขายกล่องละ530 บาทโปรโมชั่นเฉพาะที่นี่เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่แคปซูลตราปัญจออยล์2กล่องแถมทันทีไปอีก1กล่องในราคา990 บาท หรือจะซื้อ3กล่องแถมฟรีอีก2กล่องในราคาเพียง 1,590 บาท หรือจะซื้อ4กล่องแถมไปเลยอีก4กล่องเป็น8กล่องในราคา 1,990 บาทเท่านั้น ทานกันไปยาวๆเลยครับที่ 020239955 หรือ add ไลน์ที่ @ok9955
โอ้โหโปรโมชั่นพิเศษมากพี่เทพครับเหมือนได้ไปรับประทานฟรีๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วครับน้องสองคือถ้าเลือกได้นะพี่จะเลือกทานก่อนที่ร่างกายจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเราไม่รู้ว่า
ครับ
จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วพอเกิดขึ้นมาเราจะแก้ไขยังไง
อืม ครับ
แล้วเงินจำนวนมากมายจะมารักษาโรคพวกนี้มันไม่ใช่ง่ายเพราะฉะนั้นก็คือเลือกผลิตภัณฑ์ปัญจออยล์ไปรับประทานดีกว่าครับ
ครับ อื มถ้าหากในชีวิตของเรานะครับสามารถเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวของเราได้ก็ควรเลือกสิ่งนั้นนะครับพี่เทพครับขอโปรโมชั่นพิเศษอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
ครับ ได้เลยครับน้องสองผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่แคปซูลตราปัญจออยล์1กล่องมี30แคปซูลปริมาณสำหรับทาน1เดือนปกติขายกล่องละ530 บาทโปรโมชั่นเฉพาะที่นี่เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่แคปซูลตราปัญจออยล์2กล่องแถมทันทีไปอีก1กล่องในราคา 1,990 บาท หรือจะซื้อ 3 กล่องแถมฟรีอีก 2 กล่องในราคาเพียง 1,590 บาท หรือจะซื้อ 4 กล่องแถมไปเลยอีก 4 กล่อง เป็น 8 กล่องในราคา 1,990 บาทเท่านั้น ทานกันไปยาวๆเลยครับที่ 020239955 หรือ add ไลน์ที่ @ok9955
ย้ำอีกหนึ่งครั้งครับคุณผู้ชมครับ ราคา 1,990 บาท รับไปเลยนะครับถึง 8 กล่อง ราคานี้เนี่ยถ้าเทียบกับนะถ้าคุณต้องไปหาหมอ ไปซื้อยารักษาโรคหรือว่าทำขั้นตอนต่างๆ ในโรงพยาบาลเนี่ยถือว่าถูกมากๆจริงนะพี่เทพนะ
ใช่แล้วครับน้องสอง
โอ้โหนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เทพมากๆนะครับ ที่มาแบ่งปันประสบการณ์ตรง มาบอกเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ ให้คุณผู้ชมได้สุขภาพแข็งแรงกันมากขึ้นด้วยนะครับ
ครับชีวิตคนเรานะครับถ้ามีอะไรที่ดี ควรจะบอกต่อให้กับคนที่เรารักจริงไหมครับทั้งสอง
ครับ ครับ
แน่นอนครับผมรักคุณผู้ชมครับคุณกอล์ฟ
<laughs> นะครับคุณผู้ชมต้องเป็นแฟนคลับพี่เทพด้วย
แน่นอนครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพในเวลาหมดลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทั้งสอง
สวัสดีครับพี่เทพ